รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบแวนิช บุญทิ้งยังคงไปโรงเรียนสายเช่นทุกวัน เขากลายเป็นเด็กไร้วินัย เพื่อนๆในชั้นเรียนต่างรวมหัวกันต่อต้าน เพราะเชื่อว่าบุญทิ้งเป็นเด็กหลังซอยที่ติดยาเสพติด
ครูขาทำโทษบุญทิ้งไปก็เท่านั้นละค่ะครู มาโรงเรียนก็สาย แถมตอนเที่ยงยังหนีกลับบ้านอีกนะคะ
หนีกลับบ้านตอนเที่ยง
เพื่อนๆในห้องบอกว่าบุญทิ้งเนี่ยแอบไปคบเด็กไม่เรียนหนังสือท้ายซอยค่ะ แหมติดยาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
สวัสดีครับครู
สายอีกแล้วนะเราอ่ะ
ว่าแต่ว่าอาจารย์จะให้ผมพาไปบ้านไอ้ทิ้งทำไมครับอาจารย์
พักเนี่ยบุญทิ้งมาโรงเรียนสาย ตอนเที่ยงก็หนีกลับอีก เราเป็นครูอ่ะก็ต้องตามไปดูแลเด็กหน่อย ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
นี่ไงครับอาจารย์ไม่ทิ้งอะครับ ถ้าเกิดมะลิส่งยาติดยานะครับ เราไม่ควรปล่อยมันไว้นะครับอาจารย์ เพราะเดี๋ยวโรงเรียนเราจะเสียชื่อเสียงนะครับ เดี๋ยวจะพอให้เด็กของเราอะติดยาไปด้วยครับอาจารย์
พอแล้วไม่ต้องพูดเราเข้าไปดูกันก่อนดีกว่านะ
ครู
ที่บุญทิ้งไปโรงเรียนสาย และหนีกลับมาตอนเที่ยง ก็เป็นเพราะต้องกลับมาป้อนข้าวยายใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะครู แล้วฉันไม่สบาย อยู่กันสองคนน่ะไม่มีใคร มันก็เลยหนีกลับมาป้อนข้าวยาย ต่อไปฉันจะพยายามแม่มันไปโรงเรียนสาย แล้วก็กลับมาป้อนข้าวเที่ยง
ไม่เป็นไรจ้ะยาย
ยาย
อะไร
ตอนนี้ฉันกลับมาป้อนข้าวเที่ยงยายได้แล้วนะ
เออ
นี่จะยาย มีคนให้เงินช่วยเราด้วย
อะไร
ด้วยความกตัญญูของบุญทิ้ง
เดี๋ยวฉันไปเอาข้าวใส่จานก่อนนะยายจ๋า
ในที่สุด ทำให้บุญทิ้ง ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ อุปการะส่งเสียเขาและยาย
โอ้ช่างใจบุญ พ่อคุณแม่คุณ ขอให้เจริญเจริญเถอะ
จากการที่ ในเรื่องชีวิตประจำวัน อย่างเช่นละครที่เราเห็นนั้นเนี่ยคนบางคนเขาอาจจะไม่เป็นดังสิ่งที่เราคิดเราเห็นเรารู้ ฉะนั้นเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วที่ครูบาอาจารย์เนี่ยเมื่อเห็นเด็กเหล่านี้ก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะลูกศิษย์ของเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีการสอบการสวน ไม่ได้มีการตัดสินกันไปเลยจากคำบอกเล่า ฉะนั้นเด็กคนนี้ก็เป็นที่น่ายกย่องว่านะยอมอดนะยอมที่จะทุกข์ยอมที่จะไปเรียนสาย แล้วก็ไม่ได้มีใครที่จะเข้าใจตัวของเขาเลย เพื่อที่จะไปปฏิบัติรับใช้ดูแลบุคคลที่เขารักเป็นอย่างยิ่ง ดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี ฉะนั้นโปรดรักษาคนดีนะหรือเราจะตัดสินคนดีได้อย่างไรก็คือมีความกตัญญูก็น่าอนุโมทนาสำหรับบุคคลนี้เป็นอย่างยิ่งที่มีคุณธรรมของความดี หวังว่าสังคมไทยของเราจะมีคนดีอย่างนี้มากๆยิ่งขึ้นต่อไป เจริญพร ความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี